ดีค่ะ นี่
แต่ไม่มีคนติดตามด้วยเหรอ
มี พาจันบินมาเดินเล่นนะคะ ที่ เขาเรียกอะไรเนี่ยขุมน้ำ ขุมน้ำของใกล้ๆกับบิ๊กติ๊ดนะ บิ๊กติ๊ดสคูล บรรยากาศดีๆนะจ๊ะ จันบินชอบใหญ่เลยนั่นๆๆเอาเยี่ยวนะคะ
เฮ้ยสะบัดด้วย
ที่ผ่านหน้ากล้องไปนะนิดนึงเมื่อกี้ พี่เลี้ยงจันบิน นี่ค่ะวิวสีสวยๆนะคะเป็นที่โล่งๆกว้างๆนะ นี่ค่ะ อากาศดีมากเย็นลมพัดต้นไม้ก็เยอะนะ อืมนั่นพี่เลี้ยง เลี้ยงจันบิน <laughs> เดี๋ยวให้ดูแค่นี้นะเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะเดี๋ยวละ ถ่ายแค่นี้พอเลยเอาบรรยากาศนะจ๊ะ นี่จันบินมาเลยจันบิน จันบินชอบใหญ่ดมใหญ่โอเคปิดคลิปไว้ที่ขุมน้ำ
จะบิน
สวยๆนะคะ
บินนี่ บินนี่
สวัสดีค่ะ